สวัสดีค่ะ พบกับพี่แจงเวสป้าสกลนครนะคะ วันนี้นะคะพี่แจงทำเป็นสกู๊ปพิเศษนะคะ เพื่อจะมาตอบคำถามจากทางบ้านนะคะ Q&A จ้า ค่ะ ขอคำถามแรกเลยนะคะ
ค่ะ มีลูกค้าถามว่าถ้าอยากผ่อนรถต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อ อันนี้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่นะคะ อันดับแรกเลยลูกค้าต้องมีบัตรประชาชนอยู่แล้วนะคะ อันดับ2นะคะ ก็จะมีทะเบียนบ้านนะคะ ตัวนี้คือต้องมีทุกคนใช่ไหมคะ และที่สำคัญนะคะ ทุกอาชีพนะคะสามารถออกได้หมดเลย อาทิเช่นนะคะ อาชีพเกษตรกร หรืออาชีพแม่บ้านพ่อบ้าน หรือรัฐวิสาหกิจข้าราชการทั่วไปนะคะ อันนี้นะคะเราไม่จำกัดอาชีพนะคะหรือว่านะคะอายุนะคะตั้งแต่ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ไปจนถึงนะคะอายุไม่เกิน 60 ปีนะคะ ได้เลยนะคะ ทั้งผู้ซื้อและผู้ค้ำนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าลูกค้าจะสนใจผ่านซื้อผ่านร้านนะคะ เราก็มีคนค้ำ1ท่านนะคะ เอกสารก็ใช้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่มีบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านค่ะ ตามนี้เลยค่ะ
นอกจากออกผ่านร้านแล้ว มีออกผ่านอย่างอื่นอีกไหมคะ
อ๋อ อันนี้คำถามสุดฮอตเลยนะคะ ที่ถามกันเข้ามานะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากกรุงศรีนะคะ วันนี้จะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวขอเสียงตบมือด้วยค่ะ ขอเชิญคุณบอลลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบอลลี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบคำถามจากทางบ้านที่ถามมาเข้ากันมาเยอะเลยว่า อยากออกผ่านสินเชื่อเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะเบื้องต้นค่ะ
เอกสารของทางกรุงศรีนะครับไม่ยุ่งยากขอบัตรประชาชนแค่ใบเดียวครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถออกได้เลยไม่ใช้คนค้ำประกันด้วยนะครับ
โอ้โห สุดยอด คนเดียวออกได้เลยใช่ไหมคะ
เอาเลยคนเดียวได้เลยครับตอนนี้
อ๋อเอกสารบางอื่นล่ะคะเบื้องต้น
เอกสารตอนนี้ไม่ได้ใช้อะไรครับใช้แค่บัตรประชาชนแค่ใบเดียวเท่านั้น
อ๋อ อาชีพเกษตรกรออกได้ไหมคะ
ออกได้ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าของกิจการล่ะคะ ต้องมีเอกสารอะไรบ้างคะ
เจ้าของกิจการอันนี้ยิ่งสบายเลยครับบัตรประชาชนใบเดียวเหมือนกัน
อือฮึ ใบเดียวเหมือนกัน มีแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่มีคนค้ำประกันใช่ไหมคุณบุรี
ไม่มีคนค้ำประกันครับ
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ จ้า ลูกค้าท่านใดมีคำถามนะคะ รบกวนถามได้เลย หรือว่ามีข้อข้องใจยังไงนะคะ สามารถสอบถามมาผ่านทางแอดมินของเราได้เลยนะคะ
สามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เพจแรกของเราจะเป็นเพจเรารักอึ้งก้อยเฮงนะคะ เพจ2ของเราจะเป็นเวสป้าสกลนคร หรือผ่านทาง Facebook สกลนคร หรือผ่าน LINE นะคะ LINE เวสป้าสกลนคร หรือสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0885485665 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่จุแจงกับคุณบอนรี่กรุงศรีนะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ